หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนอง วรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ การทำงานของกรรม ทำไมคนเราจึงมีความแตกต่างกัน บางคนเกิดในตระกูลสูง บางคนเกิดในตระกูลต่ำ บางคนรวยล้นฟ้า ในขณะที่บางคนยากจนแทบไม่มีจะกิน บางคนสุขภาพแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ทำไมบางคนถึงต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บป่วยอยู่ตลอดชีวิต บางคนอายุยืนเป็นร้อยปี แต่บางคนตายตั้งแต่อายุยังน้อย หรือไม่ทันคลอดก็มาตายเสียก่อน อะไรเป็นต้นเหตุของความแตกต่างเหล่านี้ สิ่งที่แต่ละคนได้รับนั้นทำไมจึงไม่เท่ากัน ทั้งๆที่ทำงานชิ้นเดียวกัน ด้วยเวลาเท่ากันทำไมผลที่ได้จึงไม่เหมือนกัน คนงานก่อสร้างทำงานวันละ8ชั่วโมง เทียบกับนักธุรกิจทำงาน8ชั่วโมง ใครทำงานหนักกว่ากัน แล้วใครได้เงินมากกว่ากัน เคยคิดไหมว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น และเพราะอะไร คำตอบก็คือ กรรมเป็นเครื่องจำแนกให้แตกต่าง กรรมที่สั่งสมไว้คือตัวกำหนดชะตากรรมของแต่ละชีวิตผู้ที่สั่งสมกรรมดีไว้มาก ทำดีอีกเพียงนิดเดียว ก็จะได้ผลดีตอบแทนอย่างรวดเร็ว แต่พวกที่ทำงานหนักแทบเป็นแทบตาย แต่กลับไม่เคยได้รับสิ่งที่ดีตอบแทน นั่นเป็นเพราะยังสั่งสมความดีไว้ไม่มากเท่าความชั่ว ความดีจึงยังไม่ถึงคิวให้ผลสักที ดังนั้นจึงต้องก้มหน้าก้มตา ทำความดีไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุดและอย่าท้อแท้ หรือคิดอิจฉาคนอื่นที่ดีกว่า เพราะนั่นจะยิ่งเป็นเหตุทำให้เราตกต่ำลงไปอีก การทำเหตุอย่างเดียวกัน แต่ใช้เวลาในการให้ผลยาวสั้นไม่เท่ากัน เป็นเพราะผู้กระทำแต่ละคนมีพื้นฐาน คือสิ่งที่สั่งสมไว้ในจิตใจไม่เหมือนและไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ตุ่มน้ำตุ่มแรกมีขี้โคลนอยู่ครึ่งตุ่ม ในขณะที่อีกตุ่มมีขี้โคลนอยู่เพียงกำมือเดียว เมื่อเทน้ำใส ลงไปในปริมาณที่เท่ากัน น้ำในตุ่มย่อมใสไม่เท่ากัน เช่นเดียวกับจิตใจของมนุษย์ จิตใจที่มีกิเลสน้อย มีบาปอกุศลสั่งสมอยู่น้อย กรรมดีย่อมให้ผลก่อนและรวดเร็วกว่า ดังนั้นผลของการกระทำทุกอย่างจึงอยู่ที่ใจของเรา หากใจของเราใสเสียอย่างทำความดีแล้ว ผลดีย่อมกลับมาเร็ว แต่หากใจของเรามีบาป มีขยะมาก ทำดีเท่าไร ผลดีย่อมยังไม่ปรากฏ เพราะเสียไปกับการนำไปใช้ เจือจางความชั่วที่สะสมไว้มาก แต่ในทางตรงกันข้าม เมื่อทำความชั่วเพียงเล็กน้อย ผลชั่วกลับจะปรากฏอย่างรวดเร็ว เหตุเพราะความชั่วเก่าๆที่สั่งสมไว้ คอยจ่อคิว เพื่อให้ผลอยู่แล้ว เมื่อมีกรรมชั่วใหม่เข้ามากระตุ้นเพียงเล็กน้อย ย่อมให้ผลได้ทันที แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม